อันนี้พลับสำหรับกินสุกนะคะ ต้องเดาเอาว่ามันจะจะฝาดหรือจะหวานนะ ต้องเดาเอา บอกไม่ถูกจริงๆนะ แต่อีกสักสองวันปริดาถึงจะปอก นะ แต่ถ้าประเภทลูกพลับกินดิบเนี่ย เออ ยังไงมันก็หวานนะ วางไว้สองวัน น่าจะพอหวานแล้วมั้ง เหมือนกดลงนิดๆอ่ะ เออ ไอเราก็อยากกินกรอบเนาะ มาผ่าดูทีละลูก เนื้อแบบนี้น่าจะหวานอยู่จ้ะ เอ่อ คือยังไง แล้วที่แล้วว่ามันมี มันมี มันมีเหมือน เขาเรียกอะไรล่ะ เป็นสา เป็นทรายอ่ะ มีความเป็นสา เป็นทราย คล้ายๆเนื้อตะโกอ่ะเนาะ ถ้ามันมีความเป็นสาเวลาเราทำตะโกอ่ะ มันก็จะหวานไง อืม จริงๆเปลือกกินได้นะคะ ประโยชน์เยอะมากเลย ประโยชน์อยู่ที่เปลือกนะ แต่ติดนิสัยชอบปอก ขอปอกก่อนนะ <laughs> หวานจริงด้วย หวานกรอบเลย อืม อืม คือติดนิสัยปอกกินอะ เนาะ อืม ลองกัดทั้งเปลือกดิ มันจะยังไง ไหวไหม มันก็กินไม่ลื่นคอเนาะ เพราะว่าเรา ปกติไม่กินเปลือกอะ อืม อืม หวานกรอบอร่อยมาก เราจะมาหั่นลูกนี้ ดูเพื่อความเพลิดเพลินนะ ดูดิหน้าตาเขาจะสวยป่ะ เออ เนื้อเป็นสาแบบนี้คือหวานนะคะเพื่อนๆ เนี่ย หวาน อันนี้จะบังคับให้ตัวเองกินเลยนะ กินทั้งเปลือก อืม อืม ประโยชน์มันเยอะมากอ่ะ อ่านดูที่ ที่เปลือกมันอ่ะ ก็จะพยายาม ก้ำกลืนฝืนกิน <laughs> นะ เอาโอเค โอเค โอเค Beautiful beautiful <gasps> ว้าว ต้องกินเปลือกมันด้วยเนาะ หวานพี่น้อง แต่ถ้าเปลือกจริงๆเหมือนจะติดฝาดนิดๆอืม ซื้อมาวางไว้สองวัน คนไทยเราอะยังไงก็ปอกเด้อ เนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อที่มาเยี่ยมชมอ่ะพี่น้อง เนาะ เจอกันคลิปหน้าจ้า Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a nice day. Bye bye.